ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้มาพบกับผม das gamer วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าเกมไหนที่โกงได้โกงไม่ได้ในแอป ลักกิ้งแพชเช้อ นะครับ มาดูกันเลย อันที่หนึ่ง เกม 5v5 เป็นเกมที่นิยมมาก เปิดตัวมาแป๊บเดียวก็ได้เป็นล้านแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกมยอดนิยมมากเลยนะครับ เกมรบ ซึ่งก็อัปเดตเร็วมากเลยนะครับ แต่เสียใจด้วยที่มัน โกงไม่ได้นะครับ ก็เสียใจมากเกมทุกเกมใน 5v5 เนี่ย โกงไม่ได้หมดเลยนะครับ ก็มาดูเกมที่ 2 กันเลย เกมซอฟต์แวร์นั่นเอง เป็นเกมวิ่งเก็บเหรียญนะ ที่เป็นเกมที่ยอดนิยมมากเลยนะครับ 500 ล้านวิว แต่ก็เกมนี้ก็แนวทางสนุกออนไลน์กันได้นะครับ ก็เกมนี้ก็สามารถโกงได้นะครับ ก็สนุกมากนะครับเกมนี้ เอาเกมที่สองนะครับ เกมอะไรไม่รู้แต่เกมนี้นะครับโกงได้นะครับเกมเนี้ย ซึ่งก็สนุกมากเลยครับเกมนี้ ทุกคนก็โหลดมาเล่นได้เลย แล้วก็ไปโกงมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะโกง อันดับที่สองเกม Slisher.io เกมนี้สามารถโกงไม่ได้นะครับ เกมนี้สามารถโกงไม่ได้นะครับ ก็แค่นี้แหละ เกมนี้สามารถโกงไม่ได้ และอันดับที่ห้าเอ้ย อันนี้ผมหลอกไปแล้ว อันดับที่หกเกม Mr. Tom นะครับ ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ เป็นถ้าใครไม่มีแมว เอ้ย ถ้าใครไม่มีแมวเลี้ยง ไม่มีอะไรเลี้ยงก็เลี้ยงตัวนี้ได้เลยนะครับ เกมนี้ก็สามารถโกงได้ เย้ ส่วนเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวทาง Garena เป็นเกมแนวทางต่อสู้แอคชั่นนะครับ ก็เกมนี้ก็สามารถโกงไม่ได้นะครับ ขอไปด้วย เกมที่สองเกมบาฟาร์ม เกมนี้ท่าทางจะมัน แล้วก็มีทาง 3D นะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นง่ายๆมาก ง่ายมาก ซึ่งผมก็เล่นด้วย เอาละครับเกมนี้ก็สามารถโกงไม่ได้ เกมลายพวกนี้ครับโกงไม่ได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเกมคุกกี้รันบาฟาร์มแล้วก็ ลายเรนเจอร์ เศรษฐีและพวกนี้ก็โกงไม่ได้หมดเลยครับ ต่อไปไอ้นี่ นี่ครับต่อไป เกมนี้เลย เกมนี้ก็สามารถโกงไม่ได้ แต่เกมนี้ก็สนุกมากเลยครับ เขาให้สร้างเมือง ก็โคตรสนุกอะ่ะ ผมเคยเล่นแล้วครับ เกมแนวทางใหม่ แนวทางใหม่ออกมาก็50,000เลยครับ เกมใหม่ โอ้โห ซึ่งเยอะกันเลยทีเดียว ต่อไปเกมใน Classic Action เกมนี้เป็นเกมแนวทางแอคชั่น ก็เป็นเกมยิงปืน ที่ใครที่ยิงไม่ได้แล้วตายก็หัวร้อนทันที เกมนี้สามารถโกงไม่ได้โห ถ้าโกงได้เนี่ยสนุกมากเลยนะครับ ต่อไปเกมพืชปะทะซอมบี้อย่างนั้นเอง เกมนี้ก็ต้อง มีผู้อย่าเพิ่ง มีผู้โหลด100 ล้านวิว เกมนี้ก็ต้องเป็นเกมแนวทางต่อสู้พืชปะทะซอมบี้ เกมนี้สามารถโกงได้ อย่างนั้นเอง ส่วนเกมที่สองเกมแนวทางขับรถที่สนุกออกจากมันๆนิดนึง ส่วนเกมนี้ก็เป็นแนวทางที่โคตรสนุกเลย แต่เกมนี้ก็สามารถโกงได้ไปโกงกันได้เลย ให้ไลค์ด้วยนะครับ เกมที่สองเป็นเกมปลาฉลามอย่างนั้นเอง ปลาฉลามที่จะมากินคนกินเรืออะไรพวกนี้ เกมนี้ก็สามารถโกงได้นะครับอ๋อนะครับถ้าใครที่ชอบเกมพวกนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ